<laughs>
ไอ้ยเครื่องอยู่ใกล้กูเพื่อน
เครื่องเหรอ่ะ
เออ
กูเกิด อ่ะกูเกิดอยู่สามคนตรงเนี้ย
ใครมันเล่นดนตรีแถวนี้วะไอ้เหี้ย
นี่ไงไอ้มีตัวละครที่เล่นดนตรีตรงเนี้ย เอ้าเอ้านี่ไงสี่คนพอดี สี่คนนะ ไอ้มาสี่คน
เฮ้ยดูแบบปั่นไฟอย่างไวอ่ะมึงดูป่ะ
อ่ะใครปั่นไฟไวอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเล่นดนตรีเมื่อกี้ปั่นไฟอย่างไวอ่ะ
อ๋อไอ้
แม่งติ๊กขึ้นเลยอะ
อันนั้นว่าไอ้บัฟบัฟเทาๆอ่ะ ติ้งเอ้าโทษทีครับเพื่อน
เอ้ยไอ
ผีมาเพื่อนบอกว่าผีมาแล้วไอ้เหี้ยสวนพวกมึง
ไม่ยังมันยังไม่รู้หรอกถ้ามันไม่ได้อยู่ใกล้
โอ้ปลาเครื่องหนึ่งวิ่งเลย
ๆไปแล้วกูวิ่งแล้ว
กูไม่อยู่ไอ้เหี้ยโกสเฟสกูไปแล้ว
เฮ้ยโกดเฟสเหรอ
ไอ้ ไอ้ใช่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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยมาเสียบกูมาเสียบกูไม่ได้ใส่ perk ไอ้เหี้ยนั่นอีกโอ้ไปแล้วอุ้ยเหี้ยมันโดนหน้าต่างไม่ทัน
อ้าวชิบหายแล้ว โอ้แม่งคานมาหาเพื่อนด้วย
ไอ้ ไอ้เหี้ยกูลืม
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนส่องไปสายเอ้ยไปเลยเพื่อนเพื่อนส่งมา
ไปแล้วไปแล้วเพื่อนกูเพื่อนกูใช่เพื่อน ตัวตายตัวแทนกูอยู่ไหน ตัวตายตัวแทนกูอยู่ไหน
โอ้ไม่ตัวตายตัวแทนแล้วกูวิ่งแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้เหี้ยกูเฟรมอะไรกู
เออ
กูเฟรมอะไรกู
กูปั่นก่อนเลย
กูปล่อยอะไรกูไอ้เอ้ยเก็บกูไม่ได้หรอกวะ เดี๋ยวกูไม่ได้หรอกวะ อาฮ่าฮ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วคนอื่น มันไปไล่คนอื่นกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
มันมาไล่กูหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
แม่งเอากูคนแรกทุกเกมเลยสัส
เฮ้ยมันไล่เพื่อนมันไล่เพื่อนขาแมงมุมกระดิก
ติงไอ้ มันไม่ได้เลยกูกูก็สบายกูปั่นไฟอะ
มีไหมวะแถวเนี้ยไม่มี
ไอ้เหี้ยกูโดนพิษแรกคนเดียวเลยดู อย่าบอกว่ามันจะตามมาหากูอีกนะ ไม่ได้ใส่ perk ไอ้มองเห็น
มันไล่เพื่อนอยู่มันไล่เพื่อนเพื่อนยังไม่โดนตีเลยน่ะไอ้เหี้ย
นั่นไง <laughs> พูดไม่ขาดคำ
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้พูดไม่ขาดคำไม่โดนตีเลย
โดนเลย
อย่าไปชดมันนะเดี๋ยวมาตาย นั่นไงตายไอ้เหี้ยกูไปชดมันไปตายจริง
เออ กูไม่รู้กูปั่นไฟอยู่
กูก็ฝันไปอยู่เหมือนกันนะ แกงนี่ มันได้เครื่องหนึ่งอะมันไปมันไปเสียบตรงไหนอะ
อยู่ไหนวะ มันแขวนอ๋อมันอยู่ในโลกมันอยู่ในโลกนู้น
อ๋ออีกอีกโลกหนึ่ง
เออ มันเข้าประตูมิติไป
งั้นกูก็สบายอะดิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มึงเสร็จแล้วอ่ากูอีกกูอีกเหลือประมาณห้าวิกูอีกห้าวิกูอีกห้าวิ
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเอง
ขาดอีกห้าวิ เต็ง นี่ปากูวิ่งแล้ว
เฮ้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่กู
มีกับมึงอะไปช่วยเพื่อนดีมีใครไปช่วยเพื่อนไหมวะ เดี๋ยวกูวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนมันจะตายแล้วนะ เอ้ยคนหนึ่งอยู่ไหนอะฮะ คนหนึ่งไม่ไปช่วยเพื่อนไม่ได้ปัดไฟด้วย ไอ้เฮียนี่งู
เฮ้ย
ไอ้เฮียนี่อือ
ไปแล้วกู
อ๋อนั่นไงเพื่อนช่วยแล้วอ๋อนี่ไงมึงอยู่ใกล้ๆกูเลย ตึกตักตึกตักตึกตักว้าว เอาเอาไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อน้
โอ้ยเพื่อนเอ ย
ไปแล้วก็ไปแล้ว เอ้ยมึงจะปัดไฟมันอยู่มันอยู่ด้านล่างมึง
วิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน
อยู่ด้านล่างมึง
กูรู้แล้วรู้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพันยาก่อนพันยาก่อนตรงตรงนี้ตรงนี้หลบตรงนี้ตรงนี้
นะมึงเฮียกู มันจะ ตัวไหน ตัวไหนตัวไหนเออ สวัสดีครับสวัสดีครับพยาบาล
นี่แหละเออ
โอ้โห killer แม่งปล่อยให้นอนตายอยู่ตรงนั้นอ่ะ killer ไม่เก็บเลยฮะ
เออเดี๋ยวเฮียมันเฝ้านั่นน่ะกูว่าน่ะ
ใครจะไปช่วยมันวะ ไม่มี เอ้ยก็ไปเอา smoke ดีกว่าฮะ
ไปเดี๋ยวกูไปเอา เออ
เออไปไปด้วยไปด้วย
ไอ้เหี้ย
เข้าดีสวัสดีครับอย่าบอกนะ killer มา มาแอบอยู่ตรงนี้ ไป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 
ไปแล้วกูลงมาจากข้างบนตรงไหนวะเมื่อกี้ตรงนี้
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นบนหัวมึงอ่ะเออนั่นแหละ เอ้ากูไม่ได้ smoke เหรอ
ไม่มันต้องเอาสองรอบ
อ๋อสองรอบอันเนี้ยกูได้ละ
เฮ้ยอุ้มแล้วมันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้ว
เออไอ้มันมันออกมาแล้วมันออกแล้วมันไม่ได้อุ้มมันมันไม่ได้อุ้ม อ่ะออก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 
เอ้า
นี่ตรงไหนอ่ะ เอาตาย มันตายตรงไหนอ่ะอ๋อตายตรงนี้ใกล้กูเลย
โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
งั้นกูไปปั่นไฟดีกว่าฮะ มาปั่นเครื่องนี้ เอ้าไอ้เหี้ยโดนล็อก
เฮ้ย เพื่อนส่องไฟฉายอีกแล้ว วิ่งดิเพื่อน
ไอ้เหี้ยเครื่องโดนล็อก เออเครื่องเครื่องนั้นเครื่องนั้นโดนล็อกไหมวะน่าจะโดนล็อกเหมือนกัน
เฮ้ยมันไล่เพื่อนมันไล่ซ้ำเพื่อน
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันไล่ซ้ำเพื่อน
เอาตรงนู้นตรงนู้นงั้นปั่นกูปั่นอันนี้
มันเนี่ยมันอยู่ตรงที่เราเฝ้าประตูอ่ะ
อ่ะกูมากูมาปั่นเพื่ออ่าเครื่องช่วยคนนี้ก่อน อ๋อแล้วมันอยู่ทางขวาของกูอ่ะ
เอ้ยมันมันแค้นอะไรกันหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยมันเฝ้าเลยอ่ะ
อะไร <laughs> มันเฝ้า
มัน
มันแท็กติกของมันหรือเปล่าวะ
เออมันเฝ้าเลย
แท็กติกว่าไอ้ผู้เล่นใหม่
แท็กซี่ก็เหี้ยแล้วเครื่องปั่นไฟเราจะปั่นครบทุกเครื่องแล้วเนี่ย
<laughs> อ่ามันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้ว มันอุ้มไปเสียบตรงไหนอ่ะ แป๊บนึงกูกูกับเพื่อนขอห้าวิก็พอ ห้าวิหกวิ เฮ้ยเพื่อนรอก่อนอ๋อเพื่อนจะไปช่วยนะ เพื่อนเพื่อนไปช่วยอยู่เพื่อนไปช่วยอยู่ มึงปั่นเลยมึงปั่นมึงปั่นสองเครื่องกับกูเนี่ยไปแล้วไปเลยอ่ะ
เรียบร้อย กูกูสกู
มึงปั่นไหมมึงปั่นเลยไปเลย ทำไมกูจบเลยเนี่ยปั่นนิดเดียวจบเลยมึงอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ
ปั่นเลยปั่นเลย เอากูไปแล้วนะอ่ะเหลือเครื่องเดียวแล้วเหลือเครื่องเดียวแล้ว
เงียบ เงียบ I I pay my internet I know.
เย้ไป ไปไป แบกเลยแบกเลยแบกเลยเพื่อนแบกเลย โอ้ผีมันไปทางนั้นน่ะ ขอบใจที่ซื้อเวลานะเพื่อน ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
โอ้มึงไม่ช่วยเพื่อนก่อนเหรอวะ
ช่างแม่ง <laughs> เอ้ยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเราไป เฮ้ยเราพวกเรามี smoke ว่ะไปไป smoke ด้วย
กูไม่มีอ่ะสโมก
อ้าวมึงใช้ไปแล้วเหรอ
กูใช้ซ่อมเครื่องไปแล้วมันใช้ซ่อมเครื่องได้
อ๋อเฮียไม่บอกกู
เออ มันเวลาใกล้เสร็จอย่างเงี้ยมึงมึงมึงกดใช้ซ่อมเครื่องไปแล้วมึงก็วิ่งไปทางอื่นได้มันจะซ่อมเครื่องให้เสร็จเอง
อ่ะเพื่อนเพื่อนไป อ๋ออ๋อไอ้ กูเคยเห็น ability นี่อยู่ นั่นไงเพื่อนตายเอาเอากูออกไปแล้ว
เออ เฮ้ย เอาเพื่อนตายแทนเลย
อะไรวะ ใช่เพื่อนตายแทนใครจะไปอยู่ มันไปช่วยเหรอ มันเฝ้านะนั่นน่ะดูเดี๋ยวมันเฝ้าอ่ะมันไม่อุ้มอ่ะมันเฝ้าเลย
ทางออกอยู่ทางไหนวะไอ้เหี้ย
ด้านหลังด้านหลังมึงด้านหลังมึง ด้านหลังมาทางซ้ายเออเออตรงมาทางซ้ายตรงมาเออนั่นแหละ
เนี่ยนะ ขวาขวามือนี่ใช่ไหม
เออเออนี่เนี่ยกูเนี่ยกูวาง
เออเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนก่อน
smoke ให้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลย เห็นไหม
เดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนก่อน
อ่าลงไปช่วยเหรออ่ากูออกแล้ว เย็ดเก้ ออกอะไรสักเกมหนึ่ง นะกู spectate มึงอะ spectate อ่ะ นี่ไงโดนไล่ <laughs> เหยียบเพื่อนโดน เพื่อนโดนไล่อะ อ๋อไอ้เหี้ย killer <laughs> มันมาแก๊งกี้อะไรกันวะ Killer มันเป็นเหี้ยอะไร
ประตูตรงนี้มันเปิดแล้วไอ้เหี้ย
มันเปิดแล้วอ่ะมึงวิ่งไปดิ วิ่งออกเลย <laughs> Killer ทิ้ง Killer ทำเหี้ยอะไรวะอ๋อมันออกแล้วเออมันคานออกได้ไปเลยไปเลย
<laughs>
<laughs> Killer บอกว่าฮึอะไรวะมันออกแล้วเหรอ
รั่วเลยอ่ะ